จ้าเราจะไปหาองค์ปู่แล้วนะ สวยงามไหมคะพุ่นน่ะ
ตรงนี้ถ้าจะถ่ายรูปก็ไปยืนถ่ายมุมนี้ หรือว่าจะถ่ายเป็นวิดีโอก็ได้
องค์ปู่นะคะ
เอาไปไหม
ไปเดี๋ยวไปถ่ายให้ลูกก่อน
ไป
มาเดี๋ยวมาม่าถ่ายให้
ยืนมุมนี้แล้วก็มามุมนี้
ไปโฟนเผา
เข้าไปเลย
ไป
เห็นไหมสวยไหม
อืม โอเคอุ้ยตรงนี้ก็สวยค่ะ
สวยงาม
ให้เอามุมนี้ด้วยเดี๋ยวผมถ่ายให้ยืนรวมเลย
มาอย่าเยอะเยอะยืนอยู่กับมาม่าก็ได้ลูก อ่ะนี่อยู่ข้างหลัง
เราเอามุมนี้ก่อนครับผม
อ่ะทีนี้
สวยๆนะคะ
คุณซานาโคส
หนึ่ง
เออโซ่โซ่
สอง
งามหลายพี่น้อง
หนึ่ง สอง ชิดกับนี้นิดนึงออกขยับออกมาขยับออกมานิดขยับออกมานิดนึงขยับมานิดครับผม
อ่ะที่ตรงนี้ ขยับไปข้างหน้าหน่อยลูก
ประมาณนี้หนึ่งสองมุมนี้มีเบียดหนึ่งสอง หนึ่งสอง ทีนี้ลงไปข้างล่างให้คุณแม่ลงไปก่อน
มาม่าลงไปก่อน
คุณแม่ลงไปแล้วก็คนนี้ลงไป
ป๊าป๊า
Vielleicht.
ประมาณหัน
นาคอม
ยืนตรงนั้นแหละครับผมแล้วหันหน้ามาเอาตัวเล็กลงไป
Aber der müsste Erster sein.
นาคอมเผา
อีก
โอ้อย่างนี้บอกว่าป้าป้าคอม
หันหน้ามาหันหน้ามา
ป้าป้าคอม
เดี๋ยวป๊าป๊าอยู่มุมนู้นก่อนก็ได้
เผาหันหน้าไป
<laughs>
เดี๋ยวให้คุณพ่อยืนตรงนี้ก่อน
ประคบมันเย็น
ให้คุณพ่ออยู่ข้างหลังงั้น
เออไปอยู่ข้างหน้าที่หนู
เพราะว่าคุณพ่อตัวใหญ่
สวยๆนะคะชมกันค่ะ
บอกไม่ให้เขาจับเขาก็เลยบอกเขาเลยบอกกล้าติดอันนี้
จับได้ถ้าไม่จำถ้า
เออถ้าไม่จิโอนเย็ด
Aber die Mütze auf.
สลับฟันปลาครับผมสลับฟันปลา
อ่ะสลับฟันปลาโซ่
Oder so.
หนึ่งสองสวยสวย หนึ่งสอง หนึ่งสอง
แค่นี้นะคะ